เราก็เจอกับวูลีดอนนะ วูลีดอนนะครับ พลังก็ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ใช้เป็นหนูกับม้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปิดมาก็กด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ โหดจริง จะรอดไหมนะ ไม่รอดครับ แบบนี้ก็สวยสิ ยืนคู่ด้วย ก็กด skill ปลานะครับ สวยมากๆนะครับ แบบนี้นะ เราก็ได้พลังงานคืนด้วย เนื่องจากว่า ตัวเด็กเขานะครับ ยืนใกล้เขานะ ดังนั้นครับ ต้องโดนคู่แน่ๆนะครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เขาก็ติด skill ของปลาแล้วนะครับ เขาจะบินหนีไหมนะ เขาก็ไม่บินหนีด้วยนะครับ ก็โดน skill ปลาแล้วก็โดน undead ด้วยนะ เราก็ลด rate เขานะครับ เพื่อไม่เขาพาวนะครับ ติด crit ด้วยนะ โอ้โห เป็นหมื่นเลย damage นะ แรงมากๆนะครับ เขาหายตัวนะ อยู่ไหนเอ่ย จะไปไหน ซูมจอนะ เพื่อดูว่าเขาจะไปตรงไหนนะ ก็ถ้ามันเป็น map แบบนี้นะครับ ก็ดูไม่ยากนะ ดูไม่ยากนะครับ เห็นไหม ก็มีแค่สองที่นะครับ ดังนั้นครับ แนะนำนะ กดปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ระวังระเบิดนะครับ จริงๆเราควรอ่ะใช้ปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะ โอเค ตรงนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แน่ๆนะครับ ถ้าใช่นะครับ มันก็จะโดน damage นะ น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ กดปืนแม่เหล็กไฟฟ้าครับ แล้วก็ใช้ mark นะครับ mark ตำแหน่ง แล้วก็ปรับมุมนะครับ หลังจากนั้นครับ ก็ใช้โหมดชาร์จยิงเลย เป็นอะไรที่โง่มากนะครับ กด item charge นะ มันจะเสีย turn มากๆนะครับ แล้วก็ตัวเขานะครับ ก็ติด undying อยู่นะ ค่า max stamina นะครับ เหลือ ห้าสิบ หน่วยนะ ก็โง่มากๆนะครับ ทำแบบนี้นะ ตอนนี้ครับ stamina เขาเหลือประมาณสัก สี่สิบ นะ สี่สิบถึงห้าสิบ หน่วยนะครับ ดังนั้นครับ น้อยมากนะ ไหนจะต้องชำระนะครับ ไหนจะต้องกด rate แล้วก็ไหนจะต้องกด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นครับ น่าจะกดไม่หมดนะ เขาก็เลือกกดปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เราบล็อก damage ได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งนัดนะ โดนลด damage อย่างมากนะครับ จาก skill ของปลานะ ไม่ถึงครับ เราบินดีกว่า ยังไงก็ต้องบินนะครับ เพราะว่า เรายิงไม่ถึงนะ เราอยู่ข้างล่างนะครับ เสียเปรียบนะ ก็ไม่ต้องถึงกับสองชาร์จนะครับ แค่ชาร์จเดียวก็พอนะ ก็เอาอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ไม่ตายด้วยนะ แต่ว่าแรงมากๆนะครับ ดูดิ แค่ชาร์จเดียวนะ นัดแรกหมื่นกว่าๆนะครับ นัดที่สอง สองหมื่นนะครับ นัดที่สามก็สองหมื่นเหมือนกัน เขาน่าจะลืมนะ ว่าเรามีนินจาอยู่อะ